สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนะครับคำสำคัญสำคัญนะครับในพระวจนะของพระเจ้า มีหลายคำนะพี่น้อง แต่ละคำเองก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะเกี่ยวข้องเรื่องการตีความหมายด้วย และก็เสริมสร้างเราเองที่จะเข้าใจมากขึ้น เพื่อที่จะนำไปแบ่งปันและแชร์คนอื่นต่อไป สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการ Bible Room นะครับคือห้องพระคัมภีร์นะครับ ห้องเรียนนี้เป็นห้องที่จะนำนะครับคำเทศนานะฮะที่ผมเทศนาในแต่ละคริสตจักรนะครับนำมาย่อยนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันและหนุนใจพี่น้องนะครับพี่น้องครับเชื่อว่าทุกๆคนก็คงเคยมีประสบการณ์นะครับกับ เสียง